นิยายเรื่องงอกงาม ประพันธ์โดยหมิงเยว่ จัดทำนิยายเสียงโดย นิยายเสียง Audio Novel ตอนที่ 7 จูเอ๋อไปกันเถอะ เดี๋ยวเราจะไปวางขายผักที่เหลือกันอีก นางโจและสามีเดินออกมาจากร้านขายผักของเถ้าแก่ไป พร้อมกับผักที่ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งหาบ ร้านขายผักของเถ้าแก่ไปนี้ เป็นร้านขายผักที่ใหญ่มากร้านหนึ่ง ส่วนใหญ่เขาจะรับผักจากชาวสวนและขายส่งให้กับร้านอาหารใหญ่ๆภายในเมือง เจินจูเดินตามนางโจมาจนถึงตลาดย่านที่มีผักใบเขียวและผลไม้วางขายมากมาย ถัดไปยังร้านขายเนื้อสด เขตนี้คงจะเป็นอาหารจำพวกของสดที่นำมาวางขาย นางโจและสามีปูเสื้อผ้าบนพื้นก่อนจะทยอยนำผักออกมาวางขาย โดยจนจูรีบเข้าไปช่วยพวกเขาจัดเรียงผักอย่างกระตือรือร้น เอาล่ะ วันนี้เราจะขายผักกันตรงนี้แหละ จูเอ๋อนั่งพักอยู่ตรงนี้นะ ถ้าอยากจะไปเดินเล่นก็เล่นแถวๆนี้ อย่าไปไกลนักล่ะ เดี๋ยวเจ้าจะหลงทางเอาได้ นางโจกำชับ เจ้าค่ะป้าโจ ข้าจะเดินเล่นอยู่แถวๆนี้ ไม่ไปไกลเจ้าค่ะ นางพยักหน้ารับอย่างแข็งขัน ก่อนจะสอดส่องสายตาสำรวจตลาดรอบๆอย่างตื่นเต้น นางเดินตามรายทาง มองแผงขายของที่มีพ่อค้าแม่ค้าตะโกนขายของดังโหวกเวก ต้องยอมรับว่าอาชีพค้าขายนั้นจะทำให้ได้เงินมากกว่าชาวนาหรือเกษตรกร แต่ในสมัยนี้กลับเป็นอาชีพที่มีศักดิ์และสีน้อยที่สุดในบรรดาชนชั้นทั้งหลาย เรียงตามระดับเป็นปัญญาชน ชาวนา กรรมกร พ่อค้า นั่นเป็นเพราะความเชื่อที่ว่าพ่อค้าทำกำไรด้วยการเคลื่อนที่เดินทางไประหว่างแคว้น จึงไม่เคยผูกพันกับแผ่นดิน เมื่อเกิดศึกสงคราม สามารถหนีตายไปที่ใดก็ได้ ต่างกับชาวนา ซึ่งผลประโยชน์ปักหลักอยู่กับพื้นแผ่นดินแห่งแคว้น ชาวนาจึงมีธรรมชาติของชนชั้นที่รักแว่นแคว้น รักแผ่นดินมากกว่าพ่อค้า ดังนั้นอาชีพพ่อค้าจึงเป็นอาชีพที่ถูกดูถูกจากชนชั้นต่างๆ แต่เจินจูที่มาจากยุคหลัง นางกลับคิดว่ามันเป็นความเชื่อที่เลวไหลทั้งสิ้น หากเกิดสงครามระหว่างแคว้นจริงๆ ไม่ว่าอาชีพใดก็มีความรักตัวกลัวตายกันทั้งสิ้น สัญชาตญาณการเอาตัวรอดของมนุษย์ไม่อาจดูแคลนได้ และในยุคหลังๆอีกหลายพันปี อาชีพพ่อค้าอาจจะเป็นอาชีพที่ร่ำรวย และเป็นที่นับหน้าถือตามมากที่สุดอาชีพหนึ่ง เจินจูเดินมาถึงถนนสายหนึ่งที่เป็นบริเวณที่ขายเครื่องประดับและอาภรณ์ ผ้าพับที่ขายส่วนใหญ่ตามรายทาง จะเป็นผ้าป่าเนื้อหยาบที่มีไว้ขายแก่คนจน ส่วนผ้าไหมเนื้อดีจะถูกเก็บไว้ขายในร้านผ้าขนาดใหญ่สำหรับชนชั้นสูงแทน นี่แหละความแตกต่างทางสังคมนางคิดอย่างหดหู่เจินจูเดินสำรวจตลาดมาเรื่อยๆจนหางตาเหลือบไปเห็นตรอกเล็กๆที่มีพุ่มไม้ขึ้นขวางอยู่หากไม่สังเกตดีๆคงจะไม่เห็นว่ามีตรอกเล็กๆซ่อนอยู่ตรงนี้เจินจูชะเง้อมองเข้าไปด้วยความอยากรู้ว่าในตรอกจะมีร้านอะไรให้สำรวจหรือไม่แต่ในที่สุดความสงสัยก็ชนะทุกสิ่งนางค่อยๆเดินเข้าไปในตรอกเล็กนั่นภายในไม่มีร้านค้าใดๆเลยเจินจูเอี้ยวตัวกลับทว่าหางตาของนางกลับสะดุดเข้ากับป้ายร้านเก่าๆป้ายหนึ่งมันถูกเขียนด้วยถ่านสีดำว่าร้านจือเอ๊ะมีร้านค้าอยู่ในนี้ด้วยหรือด้วยความสงสัยนางจึงเดินผ่านป้ายไม้เก่าๆหน้าร้านที่ไม่รู้วันใดมันจะตกทับหัวลูกค้าเข้าไปด้านในเมื่อนางเข้าไปด้านในนั้นร้านจือมันคือร้านหนังสือเก่าแห่งหนึ่งบนโต๊ะหน้าร้านมีชายชราหนวดขาวผมขาวนั่งสับประงกแม้กระทั่งมีคนเดินเข้ามาในร้านเขาก็ยังไม่รู้สึกตัว นางจึงเป็นลูกค้าคนเดียวภายในร้าน เจินจูเงยหน้ามองหนังสือเก่ามากมายในร้านร้านหนังสือแห่งนี้นอกจากป้ายหน้าร้านจะเก่ามากแล้วกระทั่งหนังสือในร้านก็ยังเก่ามีบางเล่มที่นางเห็นปลวกกินไปกว่าครึ่งเล่มเห็นจะได้กระนั้นสายตาของนางก็เหลือบไปเห็นหนังสือเล่มหนึ่งที่อยู่บนชั้นบนสุดมันเป็นหนังสือที่เก่ามากเช่นเดียวกับหนังสือเล่มอื่นๆภายในร้านทว่าสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากเล่มอื่นๆคือสันของมันมีสีแดงและถูกเขียนด้วยภาษาที่นางอ่านไม่ออก เหมือนเป็นภาษาที่เก่ามากจนไม่สามารถแปลออกมาได้มันดึงดูดสายตาของนางอย่างประหลาดแต่ถึงอย่างไรนางก็ไม่สนใจจะร่ำเรียนหนังสืออยู่แล้วเพราะตอนนี้คงสนใจแต่เรื่องปากท้องกินให้อิ่มสวมให้อุ่นก็เพียงพอช่างเถอะกลับดีกว่าอ้อแม่หนูน้อยเจ้าอยากได้หนังสือเล่มใดหรือก่อนที่นางจะก้าวออกจากร้านชายชราเจ้าของร้านก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก่อนเสียงร้องของเขาทำให้เท้าที่กำลังก้าวออกจากร้านหยุดชะงักท่านปู่เจ้าของร้านข้าเพียงแต่เดินเข้ามาดูหนังสือยังไม่ได้ถูกใจเล่มใดเป็นพิเศษเจ้าค่ะ โอ้ยดูได้ดูได้มามามาเดินดูก่อนถูกใจเล่มใดข้าจะลดราคาให้เป็นพิเศษลูกค้าคนแรกของร้านนานๆทีจะมีคนเข้าร้านมาจะปล่อยให้ลูกค้าออกไปได้อย่างไรถึงแม้แม่หนูน้อยคนนี้จะแลดูไม่ใช่คุณหนูตระกูลใหญ่เสื้อผ้าเก่าๆแต่สะอาดสะอ้านเอาเถิดยุงแม้ตัวเล็กอย่างไรก็มีเนื้อ ท่านปู่นั่นหนังสืออะไรหรือเจ้าคะเมื่อเห็นว่าเจ้าของร้านกระตือรือร้นเช่นนี้นางก็อดถามไม่ได้นางชี้ไปยังหนังสือสันแดงเล่มนั้น อ๋อ หนังสือเล่มนี้ข้าบังเอิญได้มันมานานแล้ว จากร้านขายของเก่า เจ้ารู้หรือไม่ ข้าวางมันมาเกือบ10 ปีแล้ว ยังไม่มีใครสนใจอยากจะซื้อมันเลย เจ้าอยากได้มันหรือแม่หนูน้อย หนังสือเล่มใหญ่นี้ทั้งใหญ่ทั้งหนา ภาษาก็เป็นภาษาโบราณยากที่จะมีคนเข้าใจ อย่าว่าแต่ขายเลย เขายกให้เฉยๆไม่เก็บเงินสักอีแปะก็ยังไม่มีคนอยากจะได้ ประโยชน์ของมัน เอาไปทุบหัวหมาก็คงจะตายอยู่กระมัง เปล่าหรอกเจ้าค่ะ ข้าเห็นว่ามันแปลกดี นางไม่ได้สนใจอยากจะได้มันอยู่แล้ว เอาอย่างนี้แม่หนู ถ้าเจ้าสนใจมัน ข้าจะขายให้เจ้า10 อีแปะเป็นอย่างไร ราคานี้ตาแก่อย่างข้าไม่ได้กำไรเลยนะ เอาเถิดมันวางอยู่แบบนี้มา10 ปีแล้ว เปลืองพื้นที่จัดเก็บยิ่งนัก เล่มทั้งใหญ่ทั้งหนา ข้าไม่มีเงิน10 อีแปะหรอกเจ้าค่ะท่านปู่ นางจะซื้อไปทำไมเล่า อ่านก็ไม่ออก นางยังมีเงินแค่3 อีแปะเท่านั้น เอาอย่างนี้5 อีแปะ เจ้าของร้านยังคงเสนอขาย ข้าไม่มีเงิน5 อีแปะหรอกท่านปู่ เจินจูยังปฏิเสธอย่างเด็ดขาด เอาอย่างนี้นะนางหนู วันนี้เจ้าเอามันไป มีเงิน5 อีแปะเมื่อไหร่ ค่อยเอามาจ่ายข้า เจ้าดูสิ ลวดลายบนปกหนังสือสวยงามมากใช่หรือไม่เล่า เขายกหนังสือเล่มหนามาใส่ห่อยัดลงไปในอ้อมกอดของเด็กน้อย เจินจูมองหนังสือเล่มโตในอ้อมแขนของตนเองด้วยความงุนงง เจ้าของร้านต้องเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งแน่ๆ ในที่สุดเด็กหญิงก็เดินออกจากร้านหนังสือ พร้อมกับหนังสือเล่มหนาด้วยความงุนงงหนักกว่าเดิม ตาแก่คนนี้คงจะขายหนังสือไม่ออกมานานเกินไป เมื่อเห็นลูกค้าก็รีบยัดเยียดหนังสือให้ ทั้งยังไม่ได้เงินสักอีแปะเดียว ที่ลึกคน นางเดินกลับมายังบริเวณที่ป้าโจขายของอยู่ นางโจและสามีของนางกำลังมองหาเด็กหญิงด้วยความกระวนกระวาย ท่านป้าโจ จูเหอ เจ้าไปไหนมา ป้าตามหาเจ้าตั้งนาน นึกว่าจะหลงทางซะแล้ว แล้วนั่นอะไร นางมองเด็กหญิงตัวน้อยอย่างโล่งอก นึกว่าจะทำลูกเขาหายเสียแล้ว หนังสือเจ้าค่ะ มีคนให้มา ต้องเรียกว่ายัดเยียดให้มาดีกว่าถึงจะถูกต้องที่สุด ใครให้มา ท่านปู่เจ้าของร้านหนังสือจื้อตรงถนนโน้นเจ้าค่ะ ตายแล้ว ต่อไปอย่ารับของจากคนอื่นพร่ำเพรื่ออีกนะจูเอ๋อหากเป็นคนไม่หวังดีจะทำให้เจ้าเดือดร้อน นางโจเห็นว่าเด็กน้อยยังเด็กจึงสั่งสอนเอาไว้ก่อน หากเป็นคนไม่ดีหรือให้ของผิดกฎหมายมาเด็กน้อยจะเดือดร้อนเอาได้ เจ้าค่ะท่านป้า ไป ป้าขายผักหมดแล้ว เจ้าจะซื้ออะไรหรือไม่ ประเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกัน ข้าจะไปซื้อขนมหวานไปฝากอยู่เอ๋อเจ้าค่ะท่านป้า นางมีเงินอยู่3 อีแปะยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย นี่ก็เป็นเวลาใกล้เที่ยงแล้ว นางจะซื้อมันโถ1ลูกเป็นอาหารเที่ยงสำหรับวันนี้ และเงินที่เหลือจะซื้อขนมหวานไปฝากน้องชายของนาง ไปเถิดป้าจะรออยู่ตรงนี้ เมื่อจัดการซื้อขนมที่ต้องการแล้ว นางก็เดินถือมันโถพร้อมกับกัดกินไปตามทาง ทั้งสามเดินทางกลับหมู่บ้านตงซานท่ามกลางเปลวแดดที่ร้อนระอุ ตอนมานั้นไม่ลำบากมากนัก เพราะเป็นเวลาเช้าตรู่ แต่ตอนนี้แดดตอนเที่ยงเกือบจะทำให้นางเป็นลมอยู่แล้ว ท่านป้าโจ วันหลังข้ามาเที่ยวกับท่านป้าได้อีกหรือไม่เจ้าคะ นางถามขณะนั่งพักระหว่างทาง ได้สิ หากพ่อกับแม่เจ้าไม่ว่าเอานะ ขอบคุณเจ้าค่ะท่านป้าโจ ซานซูสามีของนางโจสละหมวกสานเพื่อให้เด็กน้อยบังแดด พวกเขาหยุดพักกันถึง3 ครั้ง กว่าจะเดินทางถึงหมู่บ้าน พี่รองกลับมาแล้วหรือ เสียงเด็กน้อยตะโกนออกมาก่อนตัว กลับมาแล้วสิ ดูสิ พี่มีอะไรกลับมาฝากอยู่เอ๋อนางชูถุงขนมหวานที่ซื้อมาในราคา2 อีแปะเย่เย่ขนมขนมเหออยู่วิ่งไปรอบตัวของนางอย่างน่าเอ็นดู จูเอ๋อรีบเข้าบ้านมาเร็ว ดูสีหน้าแดงหมดแล้ว นางหวังที่กำลังสานตะแกรงอยู่ใต้ร่มไม้ร้องบอก ดูเอาเถิด เดินกลางแดดจนแก้มแดงเหงื่อเต็มตัวไปหมด ไม่เป็นไรเจ้าค่ะท่านแม่ โดนแสงแดดบ้างข้าจะได้แข็งแรง นางยิ้มรับ อ้าวจูเอ๋อหอบอะไรกลับมาด้วยล่ะลูก เหอเลยที่นอนอยู่บนแคร่ร้องถาม เมื่อเห็นบนอกของเจินจูยังคงกอดห่อผ้าบางๆห่อหนึ่งอยู่ หนังสือเจ้าค่ะท่านพ่อมีคนให้มา นางเดินไปที่แคร่และเปิดห่อผ้าเพื่อเอาหนังสือให้บิดาดู เมื่อเหอเลยมองเห็นหนังสือเล่มหนา ก็แสดงสีหน้าตกใจ เขาให้เจินจูเปิดดูข้างในก็ปรากฏว่าทุกหน้าเป็นภาษาโบราณ ที่อ่านเข้าใจบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง บางหน้ายังเป็นภาพวาดลายเส้นลายอักขระที่นางไม่เข้าใจ นี่มันลายอักขระ เหอเลยบอก ท่านพ่อรู้จักลายอักขระด้วยหรือเจ้าคะ พ่อไม่เคยเรียนหรอก แต่เคยเห็นผ่านตามาบ้าง มันเพียงแต่คล้ายคลึงเท่านั้น เขาจะรู้จักได้อย่างไร เพียงแต่คุ้นเคยบ้างเท่านั้น คนที่เคยเรียนการวาดอักขระนั้นมีไม่มากนัก นอกจากจะเป็นผู้ฝึกปราณวิญญาณแล้ว ยังต้องมีความฉลาดเฉลียว เข้าใจลายเส้น มีสมาธิจดจ่อเป็นอย่างดี การวาดอักขระจะต้องใช้สมาธิสูง หากผิดพลาด สิ่งของที่ถูกสลักลายวิญญาณก็จะเสียหายทันที ดังนั้นผู้ที่มีความสามารถในการสลักอักขระนั้นจึงน้อยนิดอย่างยิ่ง อีกทั้งผู้ใดอยากจะเรียนวาดอักขระก็ต้องมีเงินจ่ายค่าเล่าเรียนราคาสูง นักวาดอักขระเก่งๆก็มีน้อยนัก ที่จะสอนให้กับคนทั่วไป ตอนที่ 8 ท่านพ่อเล่าเรื่องอักขระให้ข้าฟังบ้างได้ไหมเจ้าคะ นางว่าพลางเปิดหนังสือเล่มหนา ตัวอักษรในหนังสือนี้ นางอ่านไม่ออกเลยแม้แต่น้อย และยังมีภาพวาดลายคล้ายกับการเขียนยันต์มากมาย แต่โชคดีที่นางนั้นเป็นคนชอบออกแบบลายผ้า ในชาติก่อนสมัยที่นางยังเรียนอยู่นั้น นางยังออกแบบลายผ้าแล้วส่งเข้าประกวด จนได้รับรางวัลมาบ้าง ดังนั้นลวดลายพวกนี้แม้จะซับซ้อนไปบ้างทว่านางก็สามารถมองออก ลูกสนใจการวาดอักขระหรือ แต่ว่าเจ้าไม่ได้เป็นผู้ฝึกปราณวิญญาณ แม้ว่าเจ้าจะวาดอักขระได้ แต่เจ้าก็ไม่สามารถสลักลงบนวัตถุได้หรอกนะ ข้าถามเพราะอยากรู้เท่านั้นเจ้าค่ะ นักวาดอักขระนั้นไกลเกินกว่าที่นางจะเอื้อมถึง พ่อก็ไม่รู้มากหรอกนะ เพียงแต่ได้ยินคนรุ่นก่อนเล่าต่อมาก็เท่านั้น อาชีพนักวาดอักขระกำเนิดขึ้นจากช่างตีเหล็กคนหนึ่งที่ชื่อเถาเสาโถ เขาเป็นคนแคว้นฉิน แคว้นที่มีชื่อเสียงด้านการทำอาวุธเหล็กและช่างไม้ เขาเกิดในครอบครัวช่างตีเหล็ก ตั้งแต่เล็กจนโต เถาเสาโถเรียนรู้วิชาการตีเหล็กจากบรรพบุรุษ การตีเหล็กทุกๆวันหล่อหลอมให้เขากลายเป็นช่างตีเหล็กที่เก่งที่สุดในเมือง เขาตีเหล็กได้เก่งมากจนโด่งดังไปทั่วแคว้น ด้วยชื่อเสียงของเถาเสาโถทำให้ฮ่องเต้แคว้นฉินในขณะนั้นจ้างวานให้ตระกูลเถาของเขาตีดาบประจำพระองค์ให้ เถาเสาโถนั้นดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ฝ่าบาทให้เกียรติตระกูลของเขารับใช้ เขาจึงต้องทำให้ดีที่สุด เขาพยายามคิดค้นหาวิธีที่จะทำให้ดาบที่ตีขึ้นมามีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะว่าแม้จะพยายามอย่างไร ก็ไม่สามารถตีดาบที่ดีออกมาได้ ดาบทุกเล่มที่เขาตีออกมา ไม่สามารถทำให้เขาพอใจได้ เขาไม่อาจถวายดาบที่มีคุณภาพต่ำเช่นนี้ให้ฮ่องเต้ได้ เมื่อเขานำเรื่องนี้ไปปรึกษากับอาจารย์ตีดาบของเขา อาจารย์แนะนำให้เขาใช้พลังวิญญาณหล่อหลอมดาบขึ้นมา โดยมีอักขระเป็นสื่อนำ วิธีการนี้ช่างตีเหล็กหลายคนพยายามทำ แต่ก็ไม่มีใครทำสำเร็จ เขานำวิธีการของอาจารย์ไปปรับใช้ และทดลองสร้างดาบอักขระขึ้นมาโดยใช้เวลาถึง3 ปี ในที่สุดเขาก็สามารถสร้างดาบสลักอักขระได้ พลังของดาบนี้สามารถตัดเหล็กกล้าได้เพียงแค่วางคมดาบลงไป ทั้งยังสามารถเสริมพลังวิญญาณของผู้ใช้ นั่นเป็นวัตถุชนิดแรกที่สลักอักขระ ต่อมาภายหลังดาบนั้นมีค่าควรเมือง คนรุ่นหลังเรียกมันว่าดาบเจียนหยางหรือดาบตัดตะวัน ถูกสืบทอดต่อมาสู่คนรุ่นหลังของราชวงศ์แคว้นฉิน หลังจากสร้างดาบเจียนหยาง เถาเซาโถก็หลงไหลในศาสตร์การสลักอักขระ เขาศึกษาและสร้างลวดลายอักขระด้วยตนเอง ทั้งยังสร้างอักขระที่มีประโยชน์หลากหลาย เช่น การสลักลงบนชุดเกราะเพิ่มการป้องกัน สลักลงบนรถม้าเพื่อลดแรงกระแทก สลักลงบนถ้วยน้ำชาเพื่อคงรสชาติอันหอมกรุ่นของน้ำชา หรือสลักลงบนภาชนะใส่อาหารเพื่อรักษาความสดใหม่ของอาหาร เขาศึกษาลองผิดลองถูกด้วยตนเองเป็นเวลากว่า 40 ปี ทั้งยังรับลูกศิษย์ที่สนใจการวาดอักขระ ด้วยจุดเริ่มต้นนั้น การวาดอักขระจึงแพร่กระจายออกไปสู่แคว้นต่างๆทว่าอักขระของคนรุ่นหลังที่สืบต่อกันมานั้น มีความซับซ้อน และมีคุณภาพด้อยกว่ามากนักทำให้ในปัจจุบันมีนักวาดอักขระระดับสูงอยู่น้อยมาก และการวาดอักขระนั้นยังต้องใช้สมาธิสูง และหล่อเลี้ยงพลังวิญญาณไปพร้อมๆกัน ถ้าอย่างนั้น ผู้ใดเป็นนักวาดอักขระ ก็สลักอักขระลงไปในของใช้ทุกอย่างได้นะสิเจ้าคะ เป็นนักวาดอักขระนี่ดีจริงๆ ใครจะสิ้นเปลืองแรงกายแรงใจไปกับการสลักของใช้ธรรมดาธรรมดากันเล่า เหอเลยหัวเราะกับความคิดไร้เดียงสาของนาง อย่างที่บอกไปแล้วว่าการสลักอักขระแต่ละครั้ง ใช้ทั้งสมาธิและพลังวิญญาณมากมายนัก ดังนั้นต่อให้เป็นผู้ฝึกปราณวิญญาณระดับสูงเพียงใด แต่การสลักอักขระหนึ่งครั้งต้องพักอย่างน้อย1 เดือน เพื่อไม่ให้สูญเสียพลังวิญญาณและร่างกายรับไม่ไหว บางคนต้องพักถึง2 เดือน โห ยุ่งยากมากเลยนะเจ้าคะ นางขมวดคิ้วยุ่ง นั่นจึงเป็นสาเหตุที่มีนักวาดอักขระน้อย คนส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าใจศาสตร์การวาดอักขระ ไม่มีสมาธิ ไม่มีพลังวิญญาณ นักวาดอักขระจึงกลายเป็นอาชีพที่ถูกยกขึ้นสูง หากเป็นนักวาดอักขระระดับสูง แม้แต่ฮ่องเต้ก็ต้องไว้หน้าสามส่วน แล้วท่านพ่อเคยเห็นนักวาดอักขระหรือไม่เจ้าคะ แต่ก่อนนั้นในเมืองที่พ่อเคยอยู่ มีนักวาดอักขระเพียงคนเดียวเท่านั้น ทั้งยังเป็นนักวาดอักขระระดับต่ำเพียงสีฟ้าเท่านั้น แต่เพียงเท่านี้ก็ทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตราวกับเป็นจุ้ยหนองได้แล้ว แม้แต่ท่านเจ้าเมืองก็ยังต้องก้มหัวให้เขา ยิ่งฟังเจินจูยิ่งรู้สึกว่านักวาดอักขระนั้นไกลเกินตัวนัก นางไม่มีทั้งพลังวิญญาณ และไม่มีอาจารย์สอนวาดอักขระ ช่างเถิด ข้าเป็นเกษตรกรก็ได้ สนุกมากเลยเจ้าค่ะ นี่ก็เย็นมากแล้ว ข้าไปรดน้ำผักเสียหน่อยนะเจ้าค่ะ ไปเถอะลูก เจินจูเดินไปยังแปลงผักหลายแปลงที่ครอบครัวเหอปลูกเอาไว้ ผักคะน้าเติบโตเกินครึ่งแล้ว ส่วนผักชนิดอื่นๆก็ค่อยๆงอกขึ้นมาแล้ว พลังวิญญาณของพวกมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ตะแกรงล้อมรั้วก็สร้างเกือบเสร็จแล้ว แบบนี้คงจะสามารถปกปิดสายตาของชาวบ้านไปได้ระยะหนึ่ง ก่อนที่พวกเขาจะหาทางออกสำหรับปัญหานี้ได้ โตเร็วๆนะเจ้าผักน้อย นางเดินไปตักน้ำที่ลำธารก่อนจะรดน้ำ ก็จุ่มเกล็ดปลาสีทองลงไปทุกครั้ง น้ำวิญญาณบริสุทธิ์ถูกรดบนผักทุกชนิด งามจริงๆ เป็นเกษตรกรก็ไม่ได้แย่นักหรอก เอ๊ะ นั่นอะไร ทันใดนั้นเองหางตาของนางก็เหลือบไปเห็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ดิ้นอยู่ในพุ่มไม้ใกล้ๆ ก่อนที่มันจะพาร่างกายใหญ่โตและยาวเหยียดของมัน เลื้อยไปยังแปลงผักคะน้าและแลบลิ้นสองแฉกของมัน ออกมาเลียลำต้นอวบอิ่มของต้นคะน้า กรี๊ด นางหันหลังจะวิ่งหนีทว่าพื้นที่รดน้ำใหม่นั้นลื่นเกินไปทำให้ร่างกายน้อยลื่นล้มก้นกระแทกลงบนแปลงผัก จูเอ๋อเกิดอะไรขึ้นนางหวังที่กำลังสานตะแกรงอยู่ก็รีบวิ่งมาดูตามมาด้วยเหอหมิงเหอหยูทุกคนมีสีหน้าตกใจน้องรองเกิดอะไรขึ้นเขามองน้องรองที่นั่งลงบนแปลงผักจนผักบางส่วนที่กำลังงอกเสียหายเจินจูพยายามชี้มือสั่นๆของนางไปยังเจ้างูยักษ์ที่กำลังกระทำชำเราผักของนางอยู่ งูเจ้าสิ่งมีชีวิตสันหลังยาวมันไม่ได้กินต้นผักแต่มันกำลังเลียน้ำพลังวิญญาณที่อยู่บนลำต้นและใบของคะน้าครอบครัวเหอทุกคนต่างตกใจจนไม่มีใครก้าวขาออก ไปเอาไม้มาเร็วเข้าเราต้องตีมันให้ตายอันตรายนักเหอหมิงเป็นคนที่ได้สติก่อนใครเพื่อนแม้ว่าจะหวาดกลัวจนเสียงสั่นแต่เขาก็เป็นผู้ชายเขาจะต้องปกป้องแม่และน้องเขาตะโกนไปบอกเหอหยูให้ไปหาไม้มาเพื่อจะทุบตีเจ้างูตัวนั้นให้ตายมันไม่ฉกเลยนะพี่ใหญ่ดูสิมันไม่ดุเลยเหออยู่น้อยที่กำลังหลบอยู่ด้านหลังมารดายื่นหน้าออกไปมองเจ้างูยักษ์ด้วยความขลาดกลัว เจ้างูยักษ์ที่เลียน้ำพลังวิญญาณดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจที่น้ำหอมกรุ่นเต็มไปด้วยพลังเหล่านั้นมีน้อยจนเกินไปมันเลื้อยเข้าใกล้เด็กสาวที่นั่งตัวสั่นเทาอยู่บนแปลงผักน้องรองระวังพี่รองโจเอ๋อทุกคนตกใจจนขาสั่นส่วนคนที่สั่นที่สุดเห็นจะเป็นเด็กน้อยที่นั่งอยู่บนแปลงผักนางกลัวจนไม่สามารถขยับร่างกายเพื่อวิ่งหนีได้ร่างกายของนางไม่ยอมทำตามคำสั่งใจของนางเต้นตบๆจนตัวนางได้ยินชัดเจน อย่ากินข้าเลยข้าตัวเล็กถึงเพียงนี้เนื้อก็ไม่มีไม่อร่อยหรอกชั่วขณะนั้นราวกับว่าเวลาเดินอย่างเชื่องช้านางเห็นภาพตัวเองได้ไปพบกับชิ้นกวงอ่วงแล้ว มาอยู่ที่นี่ได้ไม่ถึงเดือนก็จะตายแล้วหรือนางหลับตาปีด้วยความจำนนเอาเถิดตายก็ตายอย่าเจ็บมากก็แล้วกันนางรู้สึกถึงน้ำหนักของเจ้างูยักษ์ที่พันรอบตัวนางขนทุกเส้นบนผิวกายลุกเกลียวเอ๊ะเสียงแปลกใจของเหออยู่ดังขึ้นพี่รองดูเหมือนมันจะชอบท่านนะดูสิมันนอนอยู่บนตักท่านแน่จริงหรือเจินจูค่อยลืมตาอย่างช้าๆเจ้างูยักษ์กำลังนอนนิ่งอยู่บนตักของนางอย่างสงบแต่กระนั้นนางก็ยังคงตัวสั่นไม่หายมิได้จะเหยียดหยามหรอกนะแต่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถึงเจ้าจะทำตัวน่ารักอย่างกับลูกแมวน้อยข้าก็เอ็นดูเจ้าไม่ลงราวกับมันจะรับรู้ถึงความรังเกียจและหวาดกลัวของนางเจ้างูยักษ์ค่อยรัดลำตัวของมันแน่นขึ้นอีกนิดแล้วแลบลิ้นออกมาเลียฝ่ามือของนางอย่างช้าๆราวกับจะบอกว่า ดูสิข้าน่ารักถึงเพียงนี้ รักข้าสิรักข้าครอบครัวเหอที่ทำหน้าที่เป็นผู้ชมนั้นตกใจจนก้าวขาไม่ออกมันจะรัดเจินจูตายหรือไม่ส่วนคนถูกรัดนั้นตอนนี้หลับตาปีอีกครั้งและกล่าวเสียงสั่นๆ ออกไปก่อนออกไปแล้วข้าจะคุยกับเจ้านางพยายามต่อรองทำเหมือนมันจะเข้าใจภาษาของนางแต่ไม่คาดคิดว่าเจ้างูยักษ์ทำราวกับจะเข้าใจจริงๆมันค่อยๆคลายตัวออกอย่างช้าๆแล้วเลื้อยไปขดตัวอยู่ตรงหน้านางแทน มันเข้าใจด้วยเหอหมิงอุทาน ว้าวเจ้างูตัวนั้นมันฉลาดจริงๆเหออยู่พูดอย่างตื่นเต้นเขาค่อยๆเดินออกจากด้านหลังมารดาอย่างช้าๆมันก็ฉลาดอยู่หรอกแต่นางไม่ค่อยอยากจะเป็นมิตรกับสัตว์เลื้อยคลานเท่าไหร่ ตอนเป็นเด็กมีเพื่อนแกล้งโดยการเอางูเขียวใส่ไว้ในกระเป๋าเรียนของนางเมื่อนางเปิดกระเป๋าเจ้างูเขียวน้อยมันก็เลื้อยมาพันมือของนางอย่างรวดเร็วตั้งแต่นั้นมานางก็กลัวสัตว์เลื้อยคลานเรื่อยมาโดยเฉพาะงู คำอธิบายนะคะชินกวงอวงเป็นพญายมราชซึ่งเป็นปางหนึ่งของพระพุทธเจ้าผู้ทรงพระนามว่าพระรุ่งโรจน์พระพุทธเจ้าคนจีนเรียกว่าไต้ยิกฮุกประจำอยู่ที่นรกขุมที่หนึ่งทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีวิญญาณและบันทึกบาปบุญคุณโทษของแต่ละดวงวิญญาณเพื่อพิจารณาโทษทัณฑ์หากวิญญาณใดได้สร้างกุศลผลบุญโดยไม่ได้ทำบาปไว้นิรยาบาลหรือผู้คุมผู้ถือบัญชีจะปล่อยดวงวิญญาณนั้นให้ไปเกิดใหม่ในชาติต่อไปหรือไปสู่สวรรค์หากมีบุญกุศลสูงพอแต่ถ้าวิญญาณบาปที่ก่อกรรมทำชั่วก็จะถูกส่งไปยังนรกขุมที่สองเพื่อรับการพิจารณาโทษทัณฑ์ต่อไป